มาเปิดห้างกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Paris Park สวนสวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงเทพตะวันออก สถานที่ที่ท่านจะได้พบกับทุกสิ่งที่ปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบรนด์เนมชั้นนำ ซึ่งนำเสนอสินค้าในหลากหลายประเภท Paris Park พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน ทุกวัน ในวันและเวลาต่างๆ ดังนี้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10:30 น.ถึง 21:30 น.วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 10 น.ถึง 21:30 น.ค่ะ ขอบคุณค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Paris Park, the Oasis Store Bangkok, where you can fulfill all your desire. You can enjoy a class brand name complex with full capacity of service from our staff, Route 30 to Oasis. You can inquiry. You can visit Paris Park on Monday to Friday from 10 a.m. to 9 p.m. On Saturday, Sunday, and public holidays from 10 a.m. to 9 p.m. Thank you. เรียบร้อยแล้ว